สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ทะเลกันครับ เราอยู่กับสัตว์อะไรบ้างครับเนี่ย ดูสิอืมอยู่กับไดโนเสาร์นะครับนี่ไดโนเสาร์สีเขียวอืมเออนี่ไดโนเสาร์อ่ะอยู่กับตัวอะไรอีก lion
ขึ้นมา
โอ้ย พังเลย พังไหมโอ้ยังไม่พังนะครับ มีปราสาทแต่ยังไม่พัง lion สิงโต นี่อะไร zebra ม้าลาย zebra
ซิบราตกสี
นี่อะไรกระทิง
เอ้ยบลูบลู
red bull อ้าว bull กระทิง
เราจะอะไรก็แดก
elephant ไหนโอ้ไหนมันมันมี
อ้าวเบบี้ชาร์กไปไหนละ
Baby Shark หลุด
อ้าว Baby Shark ไปไหน
มันหลุด
ไหนอะไปไป
มาพี่ใส่ให้
ไหนไปไปหยิบมาซิ
มันนอนตายอยู่ เราต้องไปตรงนี้
Baby Shark
นะ
อ้าวแตกเหรอ อ๋อไม่ใช่ อันนี้ก็ cow เฮ้ย ใช่ buffalo ควาย buffalo
ใกล้เอง
zebra มาเลย zebra cow วัว
อ้าว
frog กบ frog โอเคนี่ก็ elephant น้อย
บีบหน่อยบีบท้องหน่อย
baby elephant โอเค บ๊ายบาย
เสียงว่ามัน